โรงเรียนวัดรามแก้ว ขอยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การติดตามการเตรียมความพร้อม การเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นครศรีธรรมราช เขต 3
ข้อมูลครูและบุคลากร มีข้าราชการครูจำนวน 6 คน พนักงานราชการจำนวน 1 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน 1 คน และนักการภารโรงจำนวน 1 คน รวมทั้งสิ้นจำนวน 10 คน
ข้อมูลนักเรียน มีนักเรียนชั้นระดับอนุบาลจำนวน 24 คน ระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 51 คน รวมทั้งสิ้น 75 คน
การติดตามการเตรียมความพร้อม การเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568 ด้านที่ 1 ด้านการบริหารจัดการ
โรงเรียนวัดรามแก้ว จัดประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษาการเปิดภาคเรียน เพื่อเตรียมความพร้อม และวางแผนการจัดการบริหารโรงเรียนในภาคเรียนที่ 2 และประชุมผู้ปกครองนักเรียน เพื่อสร้างข้อตกลงระหว่างครู ผู้ปกครอง และนักเรียนร่วมกัน
จัดทำคำสั่งการจัดการชั้นเรียนของครู และมอบหมายงานให้ผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน
มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2568 ที่สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยอิงตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และปรับให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน ชุมชน และความต้องการของผู้เรียน
มีการพัฒนาหลักสูตรต้านทุจริต โดยกำหนดเป็นรายวิชาเพิ่มเติม ลงในโครงสร้างของหลักสูตรสถานศึกษา ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6
มีการจัดทำแผนเผชิญเหตุความปลอดภัยในสถานศึกษา การอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับภัยพิบัติต่างๆ และซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ
โรงเรียนมีความพร้อมด้านสื่อเทคโนโลยี ในการจัดการเรียนการสอน และการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม โดยใช้ DLTV DLIT โดยเน้นควบคู่กับการเรียนในรายวิชาหลัก และส่งเสริมให้ครูที่ไม่ถนัดในวิชาที่ไม่ตรงกับวิชาเอก ได้ใช้ DLTV DLIT ในการจัดการเรียนการสอน
โรงเรียนได้รับจัดสรรงบประมาณค่าอาหารกลางวัน และได้รับอาหารเสริมนมโรงเรียน จากอบต.รามแก้วทันตามกำหนดเปิดภาคเรียน
โรงเรียนมีการบริหารจัดการโดยใช้ระบบประกันคุณภาพเป็นฐาน โดยกำหนดค่าเป้าหมายของสถานศึกษา การวางแผนการนิเทศภายในสถานศึกษาที่เป็นระบบ
การติดตามการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568 ด้านที่ 2 ด้านอาคารสถานที่
โรงเรียนวัดรามแก้ว จัดสภาพแวดล้อมด้านอาคาร สถานที่บริเวณโรงเรียนมีความสะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน
โรงเรียนวัดรามแก้ว จัดห้องเรียน ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการ ห้องอาหาร และห้องน้ำมีความเป็นระเบียบ เรียบร้อย สะอาด และปลอดภัย
โรงเรียนดำเนินงานตามนโยบายสุขาดีมีความสุข โดยยึดหลัก 5 ส สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงาม
การติดตาม การเตรียมความพร้อม การเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568 ด้านที่ 3 ด้านครูผู้สอน
ครูทุกคนเตรียมความพร้อมด้านแผนการจัดการเรียนรู้ อย่างน้อยหนึ่งสาระการเรียนรู้หลัก
มีการจัดทำตารางสอน ตารางการจัดกิจกรรม ปฏิทินวิชาการประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568
การติดตามการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568 ด้านที่ 4 ด้านผู้เรียน
ผู้เรียนแต่งกายสะอาด เรียบร้อย และมีความสะอาดด้านร่างกาย เล็บ ผม ทางโรงเรียนวัดรามแก้ว จะให้มีการตรวจผมทุกต้นเดือน และตรวจร่างกาย เล็บ ผม เสื้อผ้า ทุกวันจันทร์ของสัปดาห์
ผู้เรียนมีความพร้อมด้านการเรียน และมีอุปกรณ์การเรียนพร้อมเหมาะสมกับชั้นเรียน
การติดตาม การเตรียมความพร้อม การเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568 ด้านที่ 5 การดำเนินงานตามโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่าย ในการจัดการศึกษา ตั้งแต่ระดับอนุบาล จนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา 2568 สถานศึกษาจ่ายเงินค่าอุปกรณ์การเรียน ภาคเรียนที่ 2/2568 ให้แก่นักเรียนครบถ้วนตามจำนวนที่ได้รับจัดสรร และทันก่อนเปิดภาคเรียน และติดตามใบเสร็จรับเงิน หลักฐานการจัดหาอุปกรณ์การเรียนครบถ้วนทุกคน
สถานศึกษาได้รับการจัดสรรงบประมาณ ภาคเรียนที่ 2 2568 มีรายการดังนี้ 1. ค่าจัดการเรียนการสอน 2. ค่าอุปกรณ์การเรียน 3. ค่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน
การติดตาม การเตรียมความพร้อม การเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568 ด้านที่ 6 การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน
โรงเรียนมีการศึกษา วิเคราะห์ปัญหาสาเหตุที่ส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน มีการนำผลการวิเคราะห์ RT NT ONET ไปวางแผนในการพัฒนายกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น โดยจัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ในการส่งเสริมผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน RT NT ONET ให้สูงขึ้นกว่าค่าเป้าหมาย
โรงเรียนวัดรามแก้ว ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการติดตาม การเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นครศรีธรรมราช เขต 3 ด้วยความยินดียิ่ง